ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ นะครับ ก็สวัสดีทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในงวดนี้นะสมาชิกนะก็จะมาดูสูตรเก่านะสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะ ต่อจากงวดที่แล้วนะเด่นล่างแบบสองตัว งวดที่แล้วได้สามกับแปดนะครับ ก็พอดอกแปดสองนะฮะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนะ แล้วก็ จะมีสูตรที่สองในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันสูตรเก่าเหมือนกันยังไงก็คือ นี่ฮะ เมื่อกี้นี้สองสูตรนี้ผมลงให้ในช่องแอดทอนตำราพารวยนะชนที่เลขแปดนะสมาชิกนะเมื่อกี้นี้ทีนี้ ผมจะนำสูตรแรกนะฮะ สมาชิกเนี่ยสูตรแรกเนี่ยนะสูตรสองไม่เกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวเฉพาะสูตรนี้ผมจะไปลงในช่องแอดทอนตำราพารวยพรุ่งนี้นะฮะสมาชิกนะสำหรับสองสูตรนี้ผมชวนให้ นะครับแต่ในช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ผมจะดึงเด่นสูตรแรกเนี่ยฮะ สูตรแรกเนี่ยจะมาเป็นหลักสิบนะฮะสมาชิกดูนะฮะสูตรแรกเนี่ยจะมาเป็นหลักสิบเมื่อกี้ผมเน้นที่เลขแปดใช่ไหมฮะ เนี่ย มันชนกันที่เลขแปด มันเนี่ยฮะ ผมคัดออกมาจะเป็นสิบล่างนะสมาชิกนะสิบล่างสูตรที่หนึ่งก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วของอีกช่องหนึ่งผมนำมาให้ชมในช่องนี้ นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเนี่ยผมลอกมาจากนี่เลยสูตรแรกนี่เลยนะฮะว่าเมื่อกี้เจ็ดกับแปด จะเป็นสิบล่างนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวสิบล่างก็จะเป็นสูตรเก่านะฮะสมาชิกนะ นะครับอธิบายกันเรียบร้อยสำหรับสูตรนี้ นะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดทั้งสองสูตรนะครับสมาชิกนะลงจริงอันนี้ลงจริงในช่องแอดทอนตำราพารวยอันนี้ลงจริงในช่องแอดทอนนักคำนวณนี่แหละฮะสมาชิกนะก็จะรวมกันทั้งหมดสองสูตรนะครับในคลิปนี้นะครับสมาชิกนะจะเป็นสูตรเก่านะฮะ ก็ก่อนอื่นนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกๆข้อมูลนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะไม่ใช่ให้ไว้เพื่อ จะออกเป๊ะๆนะครับตามที่ผมคำนวณอันนั้นไม่ใช่นะฮะพ่อกองสลากเป็นคนออกตัวเลขนะผมเป็นคนคาดเดา นะครับตามสูตรว่า หวยจะออกตามที่ผมคำนวณก็แค่นั้นเองนะฮะต้องไปวัดดวงกับกองสลากอีกทีหนึ่งนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะสมาชิกนะ อ่ะมาดูนะ สูตรต่อจากงวดที่แล้วเด่นล่างแบบสองตัวนี่จะเป็น สูตรต่อจากงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วได้เลขสามกับเลขแปดพ้นออกนะฮะแปดสอง นะสมาชิกนะผลออกแปดสอง นะฮะวันนี้แปดก็มาที่หลักสิบ นะฮะ ก็มาที่เลขแปด แปดก็มาที่หลักสิบนะก็ถูกนะสมาชิกนะ ลงจริงงวดแรกก็ถูกนะครับ ย้อนให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้า หกงวดก็เข้ามาทั้งหมดหกงวดเลยรวมทั้งงวดเมื่อกี้ด้วยนะสมาชิกอันนี้ก็คือสูตร สูตรงวดเมื่อกี้นี้ได้สามกับ ได้สามกับแปดนะฮะเอามาดูงวดนี้ สูตรได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะก็ไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ฮะสมาชิก สูตรง่ายๆเลยฮะ นำหลักสิบล่างนะฮะมาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองตำแหน่งนะฮะงวดนี้แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปดบวกเพิ่มไปอีกห้าแต้มก็จะได้เลขสามได้เลขตัวเก่าแต่สลับ หัวท้ายแค่นั้นเองนะฮะ วันนี้ได้เลขแปดเลขสามอาสมาชิกแคปสูตรไว้นะฮะ นะครับ งวดนี้ได้เลขแปดกับเลขสามนะครับสมาชิกนะอ่ะไปเติมเลย ได้เลขตัวเก่านะฮะ แปดกับสามนะสมาชิกนะ ลงให้เป็นงวดที่สองงวดประจำวันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกสี่ นะสมาชิกนะ นะครับ อาสมาชิกแคปสูตรไว้ นะงวดนี้แปดกับสามจะมาสักตัวไหม นะครับก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะครับเพราะว่าสูตรมันมาแบบนี้นะฮะ ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะฮะสูตรมาแบบไหนผมก็ลงให้แบบนั้นนะสมาชิกนะ คำว่าสูตรนะฮะสมาชิกต้องเข้าใจนะฮะ ก็อ่ะ ผ่านไปเรียบร้อยนะฮะ ก็จะมาดู ชุดสิบล่างสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรเก่านำ มาฝากช่องแอดทอนนักคำนวณนะ นำของช่องแอดทอนตำราพารวยมานะสมาชิกนะก็เข้าตามนี้เลยนะฮะไม่มีแก้ไขตัวเลขก็เข้าตามนี้ก็หมายความว่า เนี่ยฮะ ได้เกี่ยวกับเลขแปดนะฮะมันออกแปดสอง นะฮะก็คือสูตรนี้สิบล่าง นะครับ อ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมเขียน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนนะสมาชิกนะ ลืมนะสิบล่างนะฮะ วันนี้เจ็ดกับแปดก็มาที่เลขเจ็ดนะฮะเจ็ดออกเจ็ดเก้าก็ถูกนะวันที่สองได้แปดเก้า สูตรได้แปดกับเก้าผลออกเก้าศูนย์เก้าก็มาที่หลักสิบก็ถูกเป็นงวดที่สองงวดที่สาม สูตรได้แปดกับเก้าผลออกแปดสามแปดก็มาที่หลักสิบ ก็ถูกงวดที่สามงวดที่สี่สองกับสาม สูตรได้สามออกสามแปดฮะ สามก็มาที่หลักสิบ นะครับอันนี้เก้าศูนย์สูตรได้เก้าศูนย์ผลออกเก้าห้าเก้าก็มาที่หลักสิบนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมาสูตรได้ห้ากับหกผลออกห้าเจ็ดนะฮะห้าก็มาที่หลักสิบ งวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้ นะครับสูตรได้เลขเจ็ดกับเลขแปด นะครับเอาเทียบให้ดูใหม่ฮะสมาชิกนะ ก็คือสูตรนี้แหละฮะสูตรเก่าต่อจากช่องแอดทอนตำราพารวยสูตรแรกนะฮะ เนี่ยฮะ สูตรได้เลขเจ็ดกับเลขแปดเพราะว่าลงให้ในช่องนี้สูตรได้เลขเจ็ดกับเลขแปดก็เมื่อกี้แปดช่วงที่เลขแปดนะฮะ แปดก็มาที่หลักสิบผลออกแปดสอง นะครับผลออกแปดสอง นะครับสมาชิกนะ ผลออกแปดสองแปดก็มาที่หลักสิบตามสูตรนะฮะสมาชิกนะ แปดก็มาที่หลักสิบก็ถูกนะสมาชิกนะถูกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาก็เมื่อกี้ลงให้จริงในช่อง แอดทอน หนึ่งทับสิบสองทับหกสี่นะครับ นะครับงวดนี้นะครับจะเป็นงวดวันที่สิบสองอ่าสิบหก เออ ว่าไป วันที่สิบหก ทับสิบสองทับหกสี่ อ่าลองให้เป็น วันที่สองแล้วจะเป็นสูตรเก่า นะงวดนี้ได้เลขตัวไหนสมาชิก นะครับไปดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้ก็คือวิธีทำนะครับ นะสมาชิกนะ มาคลิกแคปจอแคปหน้าจอไว้แคปสูตรไว้นำหลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบ อีกหนึ่งครั้งได้ได้เท่าไหร่ไปบวกเลขแปดคงที่ นะครับสมาชิกนะ นะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองฮะ อ่าศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ฮะ บวกเจ็ด นะครับเป็นเจ็ด นะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะสิบสองบวกแปด เป็นยี่สิบก็นำเลขตัวท้ายเลขศูนย์มาวางไว้ตำแหน่งแรกนะศูนย์บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะได้ศูนย์กับหนึ่งนะสมาชิกนะ นะสิบล่าง งวดนี้ นะครับได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะสมาชิกนะ อ่ะไปเติมเลยศูนย์ หนึ่งอ่าสมาชิกลงให้งวดนี้เป็นงวดที่สอง นะครับ ไปขโมยช่องแอดทอนตำราพารวยมาให้ในช่อง แอดทอนนักคำนวณนะฮะ สิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่า สองตัวมาหนึ่งตัวอาสมาชิกแคปสูตรไว้แคปหน้าจอไว้งวดนี้ จะมาอีกหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาสิบล่างนะฮะสมาชิกนะ นะครับอ่ะแล้วทีนี้ มาชนกับอีกสูตรหนึ่ง นะครับสมาชิกนะ สูตรเก่า เหมือนกันนะฮะทั้งสองสูตรอ่าสมาชิก เลขไม่ชนกัน เดี๋ยว นะครับสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะนำสองสองสูตรนี้มาชนให้ มาจับคู่ ให้ นะฮะสมาชิกนะ เดี๋ยวช่วงอีกสักไปอีกสักกลางๆนะผมจะนำสองสูตรนี้มาประกบ คู่ชุดให้เลยนะสมาชิกนะ อ่าอันนี้ก็เทียบดูไปก่อนนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือสูตรหลักสิบนะฮะศูนย์แปดศูนย์สามหนึ่งแปดหนึ่งสามอ่าถ้ามาตามนี้นะฮะถ้าไม่หลุดนะสองสูตรนี้ไม่หลุดก็จะได้สี่คู่ชุดนี้นะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะอันนี้เทียบสูตรให้นะฮะ ก็ นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับก็ช่วงท้ายๆนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะมาฟังคำเตือนช่วงท้ายๆอีกนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะย้ำเตือนนะฮะ ไม่การันตีว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าผมมีหน้าที่คำนวณสูตรหวยให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็แค่นั้นนะฮะ นะครับ กองสลากเป็นคนออกนะครับสมาชิกนะก็เข้าใจกันตามนี้นะครับอันนี้ก็สิบล่าง นะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับเป็นสูตรเก่าอ่ะ ผมคิดได้เลขแปดนี่นะสมาชิกนะ นะฮะก็ตามนี้แหละฮะ ไม่มีแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้น นะฮะไปเอาของช่องแอดทอนตำราพารวยมาหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวเมื่อกี้ก็ได้เลขแปดออกแปด แปดฮะแปดสองก็ตามนี้นะสมาชิกนะก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหน นะครับก็ให้สมาชิกฝากสมาชิกติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ